งามไม้ดอกต่างสีชวนชม รื่นอารมณ์เพลินใจ กุหลาบพยอมหอมไกล งอนไก่ซ่อนกลิ่นทานตะวัน
ช่วงทำมาหากินเสริมเพิ่มรายได้วันนี้ จะขอนำท่านไปรู้จักกับหมู่บ้านไม้ดอกไม้ประดับที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย ตั้งอยู่ที่คลอง 15 อำเภอองครักษ์จังหวัดนครนายก นอกจากจะมีไม้ดอกไม้ประดับทุกชนิด ไว้คอยจำหน่ายและส่งออกไปทั่วประเทศแล้ว ยังถือว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญของจังหวัดนครนายกอีกด้วย หมู่บ้านไม้ดอกไม้ประดับคลอง 15 ที่ว่าใหญ่ที่สุดในประเทศแห่งนี้ มีพื้นที่กว่า 1,000 ไร่ ครอบคลุมพื้นที่ 4 หมู่บ้าน ตลอดสองข้างทางกว่า 8 กิโลเมตร นับซ้ายขวาไปกลับก็กว่า 16 กิโลเมตร มีพันไม้สารพัดชนิดให้เลือกซื้อ ทั้งขายปลีกขายส่ง มีร้านจำหน่ายพันไม้กว่า 1,000 ราย
ที่นี่ เป็นหมู่บ้านไม้ดอกไม้ประดับคลอง15ค่ะ และ มี ต้นไม้ หลายชนิดมากมายมีทั้งไม้เล็กไม้ใหญ่ทั้งราคาถูกทั้งแพงไม้จัดสวนจะมีไม้ภายในไม้จัดภายในทั้งไม้จัดภายนอกจัดสวนทุกชนิดและมีไม้ถุงที่ถูกที่สุดของประเทศไทยที่ต้นละบาท และจะมีถึงต้นละ10,000 บาทก็มีนะคะ
หมู่บ้านไม้ดอกไม้ประดับคลอง 15 อำเภอองครักษ์จังหวัดนครนายก ทำให้ชาวนครนายกมีอาชีพเพิ่มขึ้นอีกไม่น้อยกว่า 4-5,000 คน ที่ดินแถวนี้เป็นที่ของราชพัสดุ เปิดให้เช่าในราคาถูก แต่บางรายก็มีการซื้อขาย เปลี่ยนมือเช่าช่วงขายกันในราคาตารางเมตรละกว่า 20,000 บาท แต่ก็ยังถือว่าคุ้ม ด้วยลูกค้าจำนวนมากต้องยอมจ่าย เพราะชมชอบในความสวยงาม และความหลากหลายของพันไม้ของที่นี่
ต้นนี้คือคาถาทองชื่อคาถาทองเป็นไม้มงคลนะคะ เป็นไม้จัดภายในก็ได้จัด ตกแต่งสวนก็ได้เป็นไม้มงคล ไปตั้งตามบ้านนิยมกันส่วนมากจะใช้ไม้พวกไม้มงคลเนี่ยค่ะ เนี่ยตัวนี้อัญมณี ตัวนี้สวยมากเลี้ยงง่ายด้วย
การค้าพันไม้ของที่นี่รายได้เฉลี่ยของแต่ละรายไม่น้อยกว่า 3-4 หมื่นบาทต่อเดือน นับว่าเป็นอาชีพที่น่าสนใจอีกอาชีพหนึ่งที่มีรายได้อย่างงาม ไม่แพ้อาชีพใดๆ
การทำอาชีพไม้ดอกไม้ประดับนะคะถ้าอยากจะชวนคนที่ไม่มีงานทำนะคะถ้าหากว่าลองทำดู รับรองป้าผาดคิดว่า ไม่อดตายหรืออาจจะรวยก็ได้ค่ะ
ทุกวันนี้คนไทยรักสวยรักงาม และชอบแต่งบ้านแต่งสวนกันมากขึ้น อาชีพเพาะเลี้ยงไม้ดอกไม้ประดับขาย ยังสามารถขยายตัวได้อีกมาก ส่วนรายได้ก็น่าสนใจไม่น้อย ลองพิจารณาดูนะครับ จะทำเป็นอาชีพเสริมเพิ่มรายได้ก็ลองดู
แผ่น ดินทอง ของไทยเนื่องไปด้วยทรัพย์สิน ข้าวในนาปลาในหนองทองในดินใครรู้หากิน ไม่อดเออ